สวัสดีครับพบกับช่องนายโค้ก channel ครับ วันนี้ครับเราก็ มารีวิวนาหยอดครับ นี่ครับ นาประมาณ ไร่หนึ่งครับ โอ้ข้าวสวยมากเลยนะครับ โดยเครื่องของผมนะครับ ยอดเลยครับ มีน้ำครับ เจ้าของเขาใส่น้ำครับน้ำสระมา อันนี้น่าจะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ เกิดอะ บรรยากาศยามเย็นบ้านนอกครับ ตัดหญ้าให้วัว นะครับ ครับก็ บรรยากาศนะครับ ฝั่งนี้ก็ นาหวานนะครับก็ ก็สวยอยู่ครับแต่ขาดที่ว่าไม่มีน้ำครับ ฝั่งนี้ก็นาหยอดนะครับก็ ก็ใช้ได้ครับ สวย ตอนงอกใหม่ๆครับก็ มันไม่นี่นะมัน มันก็ดู ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับพอโตตอน ครับตอนน้ำมาปุ๊บน้ำไอ้ข้าวมันแตกกอครับ ก็ เต็มครับเต็มพื้นที่เลยครับ สวยมากเลยครับเจ้านี้ครับ สวยงามมากครับ ชมบรรยากาศยามเย็นครับ ครับ เสี่ยเตียครับเลี้ยงวัวครับ สนใจดูวัวก็ตีน้อยฟาร์มได้เลยครับ